แต่ระวังระวังลูกโอเคเอา ลูกโด่งลูกโด่งมงลูกโด่งมง เอาสีขาวสีขาวจะต้านไหวไหวไหมโอ้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้องอย่างนั้นสุดยอดนี่โอ้โหดูครับดูครับดูดูดูกันหลบ หลบลากเลื้อยหลบลากเลื้อยนั่นแหละลากไปสีขาวลากดูไปทางอีกซ้ายล็อก
โอ้นี่ครับครับเดี๋ยว
โอ้โหยัง ยังไม่ผ่านมือประตูครับยังไม่ผ่านประตู เอาสีแดงสีขาว ดีมากครับลบโอ้โหไปแล้วครับ โอเคระวังลูกระวังดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับลูกทุ่มลูกทุ่ม หลบลากเลื้อยล็อกดูสิดูสิ ดูสิใครดูสิเบสิกของใคร ดูครับดู อ้าว ระวังจะยกเท้าสูงนะครับเอา ล็อกดีมากนะครับโอ้โหไป สีขาว สีขาวสีขาวยังได้ของบอลอยู่ครับโอเคลูกออกข้างสนามครับ เราก็คิด ไปถึงอดีตนะครับ เราต้องสร้าง เยาวชนเราตั้งแต่ เล็กๆครับ ดูครับดูครับดูครับดูเจ้าเบอร์88ดูสิ ยังโอเค ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านมือประตูครับ โยนมาโอเค ออกข้างสนามครับ มีข่าวไว้ว่าใครที่ยิงประตูได้สุดยอด ท่านผอ.วารีจะมอบรางวัลอย่างงามให้ <laughs> เอาเลยครับดูสิ ลูกใบไม้ร่วง เห็นดูสิทำยังไงลูกใบไม้ร่วงนะ ฉะนั้นเวลาดู ใน YouTube หรืออะไรเนี่ยเราต้องดูการเล่นของ ระดับโลกเขาเล่นนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไงเอาโยนยังไม่เข้ายังไม่ผ่านมือประตูอีกโอเค โยนมาสีขาวโอเคสีขาวครับยังไม่ผ่านเหมือนกันครับ
บอยเคกันนะจ๊ะ
โอเค เอาครับยัง ต้านกันอยู่ครับยังไม่
สวัสดีค่ะ
เงินรางวัลก็ยังรออยู่นะครับเงินรางวัลยังรออยู่ว่าใครจะทำ แฮตทริกได้ไหมวันนี้ดูครับดูครับดูครับดูแป๊บโอ้โห วันโลกโอ้ โก้ <laughs> เบอร์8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 แล้ว นำไปแล้วสีขาว
โอ้ยสีแดงแม่
สีขาว เอาเบอร์8เบอร์8วิ่งมานี่เบอร์8วิ่งมานี่ไหน
แม่นเบอร์8
ไหนรายงานตัวหน่อยเร็ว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 โอเค
บักสตังค์
ชื่ออะไรครับ สตังค์โอเคเยี่ยมมาก อีก2ลูกจะได้แฮตทริกแล้ว
จะให้เงิน
โอเคเอาดูครับสีแดง สีแดงจะแก้กันได้หรือเปล่านะครับโอเคอ้าวตั้งกลางสนามครับ กรรมการให้สัญญาณโอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ วันนี้ เอาขอสัมภาษณ์หน่อยคนทำประตูแล้ววิ่ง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 วันนี้ยังไม่จ่ายตังค์ครับรายงานตัวก่อน เดี๋ยว ชื่อ โอเคเอาดูครับดูครับรถไฟสตังค์ โอ้เอายัง ไปแล้วครับไปแล้วครับลาก หลบลากเลื้อยหลบลากเลื้อยเยี่ยมมากโอ้โหลบเยี่ยมโอ้โหไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านโอเคลูกออกข้างสนามครับ ดู basic ครับ basic ครับ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับวันทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ จะ เป็นวันที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับถ้าเราทำวันนี้ให้เต็มที่นะครับ ก็ต้องมองถึงอนาคตว่าเราจะเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับ นี่คือการกีฬาของเรานะครับ ถ้าเราส่งเสริมสนับสนุนนะครับ เราไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลครับ เราไปที่สนามกีฬา สังเกตนะครับ ทางต่างประเทศเขานี่เขาจะลงทุนด้านการกีฬานี่ มาเป็นอันดับต้นๆนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราลงทุนด้านการกีฬาน้อย เราก็จะต้องไปเพิ่มงบทางด้านโรงพยาบาลนะครับอ้าว โอเค สีแดงนำไปอีกแล้วครับสองไหนไหนไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหนครับยกมือ เบอร์ไหนครับ เบอร์ไหนโอเคโอ้อ้าว ฟังเสียงนกหวีดด้วยฟังเสียงนกหวีดด้วยครับโอเค สีแดงนำเป็น 2-1 แล้วนะครับสีแดง 2-1 แล้ว ดูสีขาวแก้คืนได้ไหมนะครับ ยิงโอ้โห แก้คืนได้ทันควันครับเป็น2 เท่าเป็น2 เท่าโอเคโอ้โห แสดงว่า กีฬากลุ่ม หนองตาดก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าชิง เข้าชิงแล้วก็อาจจะได้ถึงแชมป์นะครับ ก็ ต้องช่วยกันนะครับช่วยกัน โอ้ว้าวสีขาวสกัดไม่ได้ ระวังนะครับไม่ต้องยกเท้าสูงนะครับไม่ต้องยกเท้าสูงนะครับระวังก้านคอไม่ใช่นักมวยนะครับ ไม่ใช่โอเค เล่นให้สุภาพนะครับลุกลากเลื้อยล็อก ล็อกลากเลื้อยซ้ายขวา ซ้ายขวาให้ได้นั่นแหละอย่างนั้นแหละได้โอเคเอา โอเคเอาเบอร์8ล็อกไปซ้ายเบอร์8โอ้โหลากไปแล้วครับออกข้างสนามไป เป็นลูกทุ่มของสีขาวครับทุ่มเข้ามาครับ สีแดงสีแดงลุกกลับ สีขาวล็อกโอ้โหเอา โอ้เอา เฮ้ยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ เยี่ยมเยี่ยม ดูลีลาครับ ใครจะทำลูกใบไม้ร่วงให้ดูให้คุณครูให้ท่านพ่อวารีกระเป๋าฉีกไปเลยครับวันนี้ <laughs> เอ้า สีขาวยิงยาว ชนคาน ชนคานนี่ให้ไหมท่านพ่อ <laughs> บอกว่า
หลวงพ่อเสาหลวงพ่อเสาช่วยได้
เสียกระเป๋าตามท่านพ่อ
หลวงพ่อเสาซอยได้
เดี๋ยวขออนุญาตหลบข้างในก่อนเดี๋ยวเป็นหลบนะ กี่นาทีเนี่ย15ป่ะ25 25 นาทีนะครับครึ่งละ25 นาทีสีแดงสีแดงสีขาวลุกไปล็อกโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห ไปถึงประตูสีขาวครับโอเคมองซ้ายมองขวานะครับโอ้โห เอายังโอเคอ้าวประตู เอาครับ ระวังครับระวังครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับใช้เสียงครับดูครับ เยี่ยมไปถึงโอเคอ้าวเอา เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับ ท่านพ่อวารีสะดุ้งอีกแล้วว่าโอ้ งานนี้ต้อง เปิดธนาคารใหม่แล้ว มาแล้วครับ เบอร์88ลากไปโอ้โหยังครับยังโอเคลูกออกข้างสนามครับดูกรรมการครับดูกรรมการครับ
ท่านรองถ้าใครยิงแฮตทริก3ลูกท่านผอ.อามีนให้เลยลูกละ100
เข้าไปเข้าไปแฮตทริกแฮตทริกมีอัดฉีดครับแฮตทริกมีอัดฉีด โอเคฟังกรรมการนะครับดูกรรมการครับดูกรรมการคนสวยของเราครับโอเคให้เสียงสัญญาณ โอ้โห วันเล่เข้าไปอย่างสวยงามครับ เอามานี่มานี่หน่อยเจ้านี่มานี่มารายงานตัวมาดิ ได้กี่ลูกแล้ว2 ลูกแล้วลูกที่3ทำให้ได้แฮตทริกไป
อ๋อ พ่อลูก พ่อ20 นาทีพอลูกแดดมันร้อน20 นาทีพอ
สีขาวทำไมไม่สกอร์ ปกติต้องทำสกอร์ไว้ทางนั้นนะ ไหนไหน ดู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  มีสติอยู่ในเกมมีสติอยู่ในเกม ดูครับดูครับดูครับดูเขาจะป้องกันได้ไงครับ โอ้โหยศโน เซฟไม่ได้ครับโอเค ลูกคอนเนอร์ลูกคอนเนอร์ดูครับดูลูกคอนเนอร์ครับ แฮตทริกไม่ใครจะทำแฮตทริกดูครับ เอา โอเคระวังระวัง ระวังลูก ทำเลยแล้วดูการโยนดูการโยนสุดยอดเข้าไปครับโอ้โห ยัง ลูกออกนะครับ โอ้โหเอา สีขาว สีแดงมาเลยโอ้โหปั๊บยังไม่ผ่านประตูยังไม่ผ่านประตูครับ โอ้โห เฮ้ยยัง เชียร์มาอย่างสวยงาม ตามเราต้องเชียร์สะดุ้งครับต้องเชียร์ ไปแล้วครับโอเค ทำออก ข้างสนามครับลูกทุ่ม เอาไป ครับ เอาสีขาวยังไม่ผ่าน สีขาวลด ลดลากเลยยิงโอ้โห กองเชียร์ เอ้า ยังครับยังครับ เราต้องส่ง ทีมไปเจ็ดสีของเรานะครับเราจะได้ เปิดโลกทัศน์นะครับ หาทุนสนับสนุน
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ สกอร์เท่าไหร่ละ
สกอร์จำไม่ได้แต่ต้องมี มันไม่มีสกอร์แต่ว่าก็เป็นเกมที่สูสีนะครับสูสีมากนะครับ
3-3เหรอ
<laughs> ดูครับดูครับดู น่าจับตา อันนี้ผู้ชาย ถ้าเป็นถึงคิวผู้หญิงดูไว้นะดูไว้ ดูไว้นะครับ ดูครับโอ้โหลากไปอีกแล้วครับโอ้โห สีแดงสีแดงสีแดงลากไปอีกโอ้โหยังประตูระวังเซฟประตูด้วยนะครับโอเค เซฟประตูด้วยนะครับเพราะประตูก็เป็น มีความเสี่ยงสูงที่จะบาดเจ็บนะครับเพราะว่า
สกลฮะ โอ้ทีมงานสกลมาเหรอ
เวลา ลูกได้เสียนะครับก้ำกึ่ง
ฮะ กำลังปั่นพอปูกำลัง
ก็อย่าไปบวกกับประตูนะ
หัวหมุนอยู่เลย
เพราะว่าประตูมีความเสี่ยงมากกว่าเรานะครับ ก้มลงอาจจะบาดเจ็บ อาจจะบาดเจ็บได้นะครับ สีขาว สีขาว สุดยอด โอ้โหโอ้โห
หลายช่องเลย
เชิญเลยครับเยี่ยม
กาแฟ
ดูครับดูการทุ่มครับ
กินไอติมเลยกินไอติมเลยบ่นี่
โอเค กรรมการคนสวยบอกว่าทุ่ม ในเส้น
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
โยงให้มันเข้ากันได้ บูรณาการ
ครับ ลูกศิษย์บ้านหนองตาดครับ อ่า กำลังจะออกฝึกสอนครับ ครับกำลังจะออกฝึกสอนปีนี้ครับ ออกฝึกสอนปี
ยิงแบบ ไร้ทิศทาง <laughs> เล็งหน่อยนะครับเล็งหน่อยเล็งหน่อยโอเค
เอกราช
ก็สร้างเสริมประสบการณ์
กำลังจะออกฝึกสอนครับ
เป็นเวทีที่ สร้าง เยาวชนของเรานะครับ อันนี้นักกีฬาอะไรครับ
ปีนี้ผมมาตัดสินบอลอนุบาลก่อน
นักกีฬาและกองเชียร์มาแล้วสีแดงสีแดงสีแดง โยนไปครับโอเคอ้าว ลบโอ้โห มาแล้วครับระวังลูกระวังโอ้โหเบอร์8เบอร์8เบอร์8นี่ก็สุดยอดออกไปแล้วครับลูกก็ออกนะครับ
ทักษะมีอยู่ประมาณ4-5 คนแต่ฟุตซอลทีมหนึ่งพอดีครับ แต่ผู้ประตู เสือไปเลย ยับดีอยู่เลยเสือไปเลย
ทางนี้ก็ หินเยอะหินเยอะเหมือนกันครับ ก็น่า ต้องระวัง ลูกทุ่มของสีแดงครับโอ้โหไปแล้วครับ สีขาวสีโอ้โหยังไม่หลุดเอ้ายิงโอ้โห เป็นประตูไปอีกหนึ่งประตูครับอย่างสวยงามนะครับ ดูสีแดงจะเอาคืนได้ไหมโอ้โหไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเบอร์8นะครับเบอร์8มองออกไปนะครับ ดูครับ
ธรรมราชจัดไป โอ้ แต่ว่าไอ้ฮอดพุ่นก็สิปลอดภัยเรื่องฝนเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เสี่ยงอยู่ มื้อเช้าพออามีนก็เกือบหนาวแล้ว
ดูครับดูครับ
ยังมื้อเช้าเมฆบักหลายแล้วฝนลิ้นมาแม่เอ้ยเนาเถอะเด้อกีฬาสีบ่
คอนเนอร์ลูก corner ครับลูก corner ดูลูกใบไม้ร่วงโอเคโยนไปครับเอา สีขาวสกัด สีขาวเล็งโอ้โหไปแล้วครับโอ้โห เอา ข้ามหัวไประวังระวังระวังไม่ต้องออกยิงโอ้โห แฮตทริกยัง แฮตทริกยัง สุดยอดครับสุดยอดครับ
กรรมการกี่ลูกเท่าไหร่แล้ว
5-3บอกว่า5-3 กรรมการส่งซิกว่า5-3แล้ว
ว้า เอาครึ่งเดียวก็พอแล้ววะนี่
เอาโอ้โห แก้ได้ทันควันครับแก้ได้ทันควันครับ มันเป็นประตูใหญ่เป็นประตูใหญ่แล้วก็ ดูสีขาวดูสีขาวจะเอาคืนได้ไหม โอ้โหยิงโอ้โห ข้ามคานข้ามคาน ทำให้กองเชียร์หวาดเสียวไปตามๆกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ต่างๆที่มาให้กำลังใจกับลูกหลานของเรานะครับ คนละ10คนละ20ทั้งขนมนมเนย ก็ ทำให้ เราก็อยากจะย้อนไปเป็นเด็ก เพราะว่า อะไรที่มัน มีความสุขเท่ากับเด็กคงไม่มีเนาะท่านพอเนาะ
<laughs>
<laughs> มีความสุขในการเล่นกีฬามีความสุขในการเรียนนะครับในการเรียน ในการสร้างสรรค์ให้ชีวิตของเรานะครับดูครับ พัฒนาตัวเองล็อกซ้ายขวาไปแล้วครับไปครับเจ้าเบอร์8โอ้โห ฮึบโอ้โหโอ้โหดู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 นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหยังสีแดง เอ้า ล็อกลากเลยลบนั่นแหละโอ้โหสุดยอดลูกไป สีแดงสีแดงได้สวนขึ้นสีแดงสวนยิงโอ้โหไม่ผ่านประตูไม่ผ่านประตูครับ ได้แล้วครับ โอเค สีขาวยัง สีขาวยังพอบอลอยู่ สีแดง สีขาว ล็อก ลูกออกข้างสนามนะครับลูกออกข้างสนาม เป็นลูกทุ่มของสีขาวครับ สีแดงเจ้าเบอร์88โอ้โหล็อก เดินสไลด์ระวังนะลูกระวังเอ้าล็อก ประตู โอเค เอาสีขาวสีขาวจับลูกส่ง โอ้โหทีมเวิร์กลูกทีมเวิร์กทีมเวิร์กต้องดีครับทีมเวิร์กครับ ทีมเวิร์กครับล็อกลากเหลือยิงโอ้โหยิงเอาอีกครับยิง
แม่ไม่เข้าเลย
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านประตูครับไม่ผ่าน
เข้าเลย
ไม่ผ่านครับ ดูกรรมการคนสวยของเราวิ่งไปแล้วครับดูครับดูครับลูก corner ลูก corner เลยลูก บาดเจ็บไหมครับดูนะครับดู
อาจารย์ผมสิ
มีผู้ปกครองอัดฉีดนะครับ
หามันให้อาจารย์เฮ็ดของหวานด้วย
สีแดง 100 บาท
โอ้ปรบมือปรบมือปรบมือให้สปอนเซอร์
เขากับพี่น้องกันศรีสะเกษเนาะ
แม่เด็กชายกออัดฉีดมา100 บาทสีแดง
โอเค
เอาทีมเขา
สีขาวจะสู้ไหม
สีขาวอัดไหมสีขาวอัดฉีดบ่
ทีมเขาเลย ทีมเขายิงเลยไหวเลยเล่นไม่ว่า
corner ดู corner ทางฝั่งขวามือครับดูเจ้าเบอร์ไหนเอา
เอา
โยนมาโอ้โหสุดยอดยังครับ
เรื่องมันมา
หลุดออกมาทางด้านทางซ้าย กรรมการคนสวยเป่า
ขาดมันแย่งมึงเตะขาล่วงเลย
นกหวีด พักครึ่งเวลา นะครับ ดื่มน้ำ
เดี๋ยว มาอบรมเลย